มีคนถามหมอมัดว่าจะเลือก dental floss แบบ wax หรือ unwax ดี มาพูดถึง unwax ก่อนนะคะ unwax คือเป็น dental floss ที่ไม่เคลือบ wax มันมีข้อดีเพียงอย่างเดียวก็คือ มันจะไม่มีสีไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่ค่อยมีเคมีอะไรผสมมากนัก เนื่องจากส่วนที่เป็นเคมีเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนที่เป็น wax นอกนั้นแล้วแบบ unwax จะมีคุณสมบัติที่ด้อยกว่าแบบ wax เกือบทุกอย่างเลยนะคะ มันขาดง่ายกว่า มันใส่เข้าไปในซอกฟันก็ยากกว่า แต่คนบางคนจะบอกว่าแบบ unwax มันดูเส้นเล็กนะ มันน่าจะเข้าไปในซอกฟันได้ดี จริงๆแล้วแบบ wax ก็จะมี dental floss ที่เป็นเส้นเล็กๆเหมือนกัน มีคนถามหมอมัดว่าจะเลือก dental floss แบบ wax หรือ unwax ดี มาพูดถึง unwax ก่อนนะคะ unwax คือเป็น dental floss ที่ไม่เคลือบ wax มันมีข้อดีเพียงอย่างเดียวก็คือ มันจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นมีคนถามหมอมัดว่าจะเลือก dental floss แบบ wax หรือ unwax ดี มาพูดถึง unwax ก่อนนะคะ unwax คือเป็น dental floss ที่ไม่เคลือบ wax มันมีข้อดีเพียงอย่างเดียวก็คือ มันจะไม่มีสีไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่ค่อยมีเคมีอะไรผสมมากนัก เนื่องจากส่วนที่เป็นเคมีเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนที่เป็น wax นอกนั้นแล้วแบบ unwax จะมีคุณสมบัติที่ด้อยกว่าแบบ wax เกือบทุกอย่างเลยนะคะ มันขาดง่ายกว่า มันใส่เข้าไปในซอกฟันก็ยากกว่า แต่คนบางคนจะบอกว่าแบบ unwax มันดูเส้นเล็กนะ มันน่าจะเข้าไปในซอกฟันได้ดี จริงๆแล้วแบบ wax ก็จะมี dental floss ที่เป็นเส้นเล็กๆเหมือนกัน